ในดินแดนที่เต็มไปด้วยป่าไม้และสัตว์ป่าของมรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่ ในดินแดนที่เต็มไปด้วยความหลากหลายของชั้นหิน ในดินแดนที่เต็มไปด้วยร่องรอยซากสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์
สิ่งที่จะพบเยอะบ่อยก็คือพวกไอ้พวกคล้ายๆหอยนะฮะ
และในดินแดนที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ด้านภูมิประเทศ ธรณีวิทยาบนดินแดนแห่งนี้มีความสำคัญอย่างไรต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ค้นหาคำตอบได้ในสารคดีชุดมรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่ โดยทั่วไปคนมักคิดว่าป่าของอุทยานแห่งชาติตาพระยาแถวนี้เป็นป่าเสื่อมโทรมที่น่าจะยกไปให้เป็นที่ทำการเกษตรหรือเป็นแหล่งน้ำแต่แท้จริงแล้วป่าไม้ที่เราเห็นในวันนี้เขาเกิดและก็ค่อยๆโตบนชั้นหินทรายบางๆที่ผุพังมาจากหินทราย พื้นที่แห่งนี้กำลังถูกเสนอให้มีการก่อสร้างให้เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยสโตน คำถามให้ชวนคิดก็คือ ธรณีสันฐานบริเวณนี้เหมาะที่จะใช้เพื่อสร้างเป็นอ่างเก็บน้ำหรือไม่
ปัญหาคือไอ้ตัวต้นกำเนิดหินเนี่ยมันเป็นทราย
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลามันลงมามันก็เป็นทราย
อืม
ใช่ไหมครับผ่านมากี่หมื่นกี่แสนปีตัวนี้ก็เป็นทรายก็คำถามว่านั่นคือที่นั่งคุยกันว่าแล้วพื้นมันเป็นทราย
อืมฮึ
แล้วเมื่อไหร่มันจะเก็บน้ำได้เนินเขามาปุ๊บแล้วก็จะเจอพวกเนี้ย จะเจอละลุใช่ไหมฮะแทบน่าจะเป็นตลอดแนวเนินเขาเลยตรงไหนที่มีโดนกัดเซาะก็จะได้เห็นเป็นละลุขึ้นมา
เพราะว่ามันมีธรณีวิทยาที่สอดคล้องกันมาด้วย
ใช่ แล้วรู้สึกว่าชั้นชั้นที่พี่เลศชี้ผมดูเมื่อเช้าก็เหมือนกับเมื่อเช้าเลย
เพราะนั้นก็ถ้าจะสร้างแถวนี้ก็เป็นเขื่อนหรืออะไรบนหินทรายเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเพราะว่าหินทรายมันจะออกมาก็เป็นเนินทราย
ซึม มันจะซึมแล้วเพิ่มซึมผ่านใต้ดินไปลงไปหมดเลยก็ได้
เป็นเรื่องยากมากที่บริเวณนี้จะเก็บน้ำได้ เพราะสันเขาบริเวณนี้เป็นละลุ ตลอดแนวยาวไปถึงเขตประเทศกัมพูชา ปรากฏการณ์ที่ทำให้เกิดละลุมีอยู่ด้วยกันสามระยะ คือช่วงแรก เริ่มจากแผ่นดินเดิมถูกกัดเซาะโดยแม่น้ำโบราณที่ไหลมาจากทางทิศตะวันตก รวมทั้งลำห้วยสาขาจากด้านเหนือและด้านใต้ จนทำให้พื้นที่นี้กลายเป็นหุบเขาที่มีที่ราบกว้าง ที่มีแม่น้ำหรือร่องน้ำต่างๆไหลผ่าน ระยะที่สองคือการเกิดเนินตะกอนน้ำพารุพัดจากสายน้ำที่ไหลมาจากภูเขาทางด้านเหนือ มาร่วมกันที่ปากแม่น้ำจนเกิดเป็นชั้นหินทรายทับซ้อนๆกัน ระยะที่สามคือการกัดเซาะของตะกอนน้ำพารุพัดจากน้ำฝน และแม่น้ำต่างๆที่ไหลลงมาจากเทือกเขาด้านเหนือ แต่เพราะชั้นหินทรายของแนวตะกอนรุพัดมีความคงทนและผุกร่อนพังทลายไม่เท่ากัน ส่วนที่ทนกว่าจึงคงยืนหยัดอยู่เป็นแนวหรือเป็นแท่งให้เราเห็นเป็นภูมิประเทศที่แปลกตา
ถ้าไม่มีพี่นเรศนำทางนี่ผมไม่รู้นะว่าทางนี้ทางเข้าหนองตก
น้ำตกห้วยใหญ่ในเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน
โอ้โห
เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่พบความมหัศจรรย์ด้านธรณีวิทยา
พี่นเรศพาผมไปไหนเนี่ย
ตั้งเดียว แต่ว่ายังแข็งแรงใช้ได้
แค่นี้เองเหรอ
ด้านล่างลงมาที่น้ำตกห้วยใหญ่เราจะพบหินที่มีจุดกำเนิดต่างกันมารวมอยู่ด้วยกัน คือบางส่วนเกิดจากอิทธิพลของแม่น้ำ บางส่วนเกิดจากอิทธิพลของภูเขาไฟ
เราจะเห็นว่าข้างล่างกับข้างบนถ้าแพนดูเนี่ยหินจะไม่เหมือนกันถ้าคุณลองถ่ายโคลสอัพมานี่จะเห็นว่าอันเนี้ยหินแล้วมันมีผลึกใช่ไหมเป็นดอกดอกต่างๆพวกนี้ก็หินอย่างนี้คือพวกหินอัคนีพวกนี้เกิดขึ้นอยู่ภายใต้เปลือกโลกลึกลงไปหลายกิโลนะฮะเขามาจากไอ้พวกแมกมาแล้วก็เย็นตัวกลายเป็นหินที่ความลึกหลายกิโล เพราะนั้นผมก็เลยเรียกกันว่าไอ้ตรงนั้นให้เป็นธาราภูมิก็คือเกิดโดยภายใต้แม่น้ำส่วนข้างล่างเป็นอเวจีภูมินะครับ
หลายคนอาจไม่ทราบว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เคยเต็มไปด้วยร่องแนวและปล่องภูเขาไฟมาก่อน ย้อนกลับไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านปี เปลือกโลกบริเวณนี้ถูกยกตัวขึ้นเป็นแผ่นดิน พร้อมๆกับการแทรกดันของลาวาและการปะทุของภูเขาไฟ นักธรณีวิทยาพบว่าเปลือกโลกที่เป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ คือปรากฏการณ์ธรรมชาติของการปะทุการระเบิดและการไหลของหินหนืดจากร่องหรือปล่องภูเขาไฟเมื่อประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านปี หลักฐานทางธรณีวิทยาที่บ่งชี้ความรู้ดังกล่าวคือหินกรวดมนภูเขาไฟซึ่งเห็นได้ชัดที่น้ำตกเหวสุวัต
อันนี้ เป็นหินภูเขาไฟประเภทที่เกิดจากการระเบิดอย่างที่ว่านะฮะ ก็อาจจะรวมกับชั้นไอ้เม็ดกรวดเม็ดอะไรใต้ท้องน้ำอะไรปนกันไปด้วยนะ เออน้ำมันเยอะไม่รู้เสร็จแล้วมันจะเดินเลาะตามห้วยมาได้เปล่าเนี่ย จริงๆน่าจะบอกก่อนมันจะไม่เก็บนี่ได้ถือค้อน
อืม
หรือว่าผิดกฎหมาย
เมื่อเข้าเส้นทางเดินเท้าไปยังน้ำตกผากล้วยไม้ประมาณหนึ่งกิโลเมตร เราจะพบกับ หินที่เกิดจากหินหนืดภูเขาไฟ ที่ต่างไปจากหินกรวดมนภูเขาไฟที่พบบริเวณน้ำตกเหวสุวัต เราจะพบว่าหินสีดำๆเกิดจากหินหนืดหรือลาวาที่ค่อยๆไหลคืบ
หมายถึงว่าถ้าพี่เห็นอย่างนี้คือหิน lava flow
อ่า
ใช่ไหมครับ แต่แต่มันแสดงว่าพี่ต้องมีหินหินเก่ามันอยู่
อ่า ไม่มันทั้งหมดเป็นลาวาไงดูดิ
อ่า
ชั้นชั้นชั้นน่ะ ถ้าเรามีของดีๆเราก็จะดูว่าเออแล้วมันไหลข้างไหนมันสูงข้างไหนมันต่ำมันไหลไปทางไหนมันไหลจากนี่ไปนี่หรือไหลจากนี่ไปนู่น นี่ไง แต่เนี่ยแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูไม่ออก
compression ไม่ใช่อะไรนะ
flow
ก็คือการพอไหล พอไหลไปปั๊บเนี่ยโดยความหนืดบ้างอะไรบ้างมันก็ขยับแล้วมันก็มีม้วนตัว มีอะไรเข้าไป
อืมอืม
ที่เราเห็น เป็นแนวแนวแนวนี่ก็คือการไหลของหินลาวาในแต่ละครั้ง
อืม
อันที่จริงแล้วไอ้ตรงเขาใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีภูเขาไฟลูกเดียวนะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแนวภูเขาไฟนะภูเขาไฟอาจจะมีเป็นสิบลูกหรือต่าง
มรดกโลกร้อยล้านปีนี้นำเสนอข้อมูลได้เพียงเสี้ยวหนึ่ง ถึงจุดเริ่มต้นของการเกิดสิ่งมีชีวิต ที่ถูกรังสรรค์ขึ้นและสูญสิ้นไปตามธรรมชาติผ่านกาลเวลาในแต่ละยุคเป็นวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตแยกสายพันธุ์กันไป จนเป็นความหลากหลายของสรรพชีวิตอย่างในปัจจุบัน มรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่จึงเป็นประติมากรรมทางธรรมชาติที่รอการศึกษาค้นคว้าเพื่อเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจในศาสตร์ด้านต่างๆของคนไทยและคนทั่วโลกต่อไป